ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนธันวานะคะ เนาะ เป็นยังไงบ้างกับน้องทองเมื่อวานคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นวัน sideway แห่งชาตินะคะ วันจันทร์เนาะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ยังเป็นวัน sideway แห่งชาตินะคะ แต่น่าจะแบบเคลื่อนที่มากกว่าเมื่อวานแล้วแหละ เมื่อวานน้องในกราฟ day เนาะ น้องวิ่งแค่นี้เองค่ะ ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆ เกือบพันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ อ่า น้องขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ลงกลับมาเหมือน <laughs> อยู่ที่เดิม ที่เดิมนะคะ เป็น potato เลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อาทิตย์นี้วันนี้จันทร์อังคาร เอ้ยวันนี้อังคาร อังคารวันเนี้ยก็น่าจะยังแบบไม่ได้วิ่งไวมาก เพราะว่าน้องจะต้อง sideway รอข่าว ข่าวสำคัญทั้งอาทิตย์นี้คือไฮไลท์คืออยู่วันพุธ คืนวันพุธตอนประมาณตีสอง อาทิตย์นี้มีข่าวเฟดนะคะ ประกาศดอกเบี้ยนะคะ ว่าจะคงคงเท่าเดิมลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ต้องไปลุ้นกันตอนคืนวันพุธตีสองนะคะ เพราะฉะนั้นไฮไลท์จำไว้ ไฮไลท์อยู่วันพุธ แล้ววันพุธก็ดันเป็นวัน ที ดี ฉีดยาประจำวันนะคะ ฉีดยาเสร็จพฤหัส ถ้าเขาฉีดวันพฤหัส เอ้ยวันศุกร์วันวันพฤหัสก็จะตามเทรนด์ต่อ แล้ววันศุกร์เราค่อยสวนอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นดูวันนี้ก่อนนะคะ ดูวันนี้ เมื่อวานเขาจบเขียวนะคะ จบเขียวแบบจบเขียว จบเขียว sideway อะ จบเขียวนิดเดียว นึกออกไหมคะ ไปชนอย่างที่บอกเลยเป๊ะเลยเมื่อวานนะคะ ว่าถ้าเขาไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ได้นะคะ ตรงนั้นจะรอตบลงมา อ่ะ เมื่อวานก็มีคนได้ได้ออเดอร์กันมานะคะ เก็บมาจากออเดอร์ข้างบนเลยนะคะ แล้วก็จุดที่ ที พี ก็คือปืดเดียว เราเอาปืดเดียวคือจบค่ะ เขามาเจอเขา เพราะเราวันจันทร์ทุกคนต้องรู้ว่าวันจันทร์เนาะ วันจันทร์เขาจะไม่ไปไหนหรอก วิ่งเขาวิ่งให้เราแค่นั้นคือต้องจบละ ต้องจบละสำหรับวันจันทร์ คือเขาลงมาปืดเดียวคือลงมาทีเดียวคือ เก้าร้อย อ่ะ ถือว่าต้อง ที พี แล้วล่ะนะคะ แต่มีบางคนที่แบบว่าเอออยากลุ้น อ่า บางทุนไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดไม้ล่างก็บอกไว้ว่าไม้ล่างๆเนี่ยให้แบ่งปิดไปนะคะ ไม้บนก็บางทุนไว้ก็มาสุดท้ายเรามาโดนมาโดนบางทุนแต่เราก็ยังได้กำไรถูกไหมคะทุกคนเนาะนะคะ อ่ะวันนี้มาดู เอช สี่ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหน สังเกตการขึ้นของน้องนะคะ น้องขึ้นบอกแล้วว่าถ้าน้องขึ้นหดมาเมื่อไหร่เจอกันนะ เจอกันนะเนี่ยคอน้องก็ดูแท่งอิมนะคะ เอช สี่ เขียวเขียวใหญ่เนาะ แล้วก็เขียวเล็กๆเล็กๆเล็กๆหั่นแท่งเจอต้านสำคัญด้วยนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะ ไม่สามารถยืนเหนือต้านได้อะตบลงมาเราก็ได้แท่งนี้กันไปนะคะ เมื่อวานก็จนถึงตอนนี้น้องก็ยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้ แล้วดูการลงนะคะ ลงของเขาดูอิม อิมขาลงแท่งแท่งใหญ่ๆขึ้นเนาะ แล้วดูอิมขาขึ้นหั่นแท่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ วันนี้มีโอกาสเจอตบแบบเมื่อคืน เมื่อเหมือนเมื่อวานอีกสักรอบนะคะ แต่ยังไม่น่าจะหลุดไหน ยังไม่หลุดไหน ตอนนี้วันนี้เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ตราบใดที่น้องยังไม่ยืน ไม่ยืนเหนือ ก้อนเนี้ยได้นะคะ ก็คือไม่เหนือ คือไม่ไม่สามารถคลุมก้อนทางซ้ายนี้ได้และทำกับเกินเป็นแท่งสมบูรณ์ขึ้นไปนะ ยังมอง sell อ่ายังยังเป็นคนยังมอง sell อยู่นะคะ ก็ อ่าจริงๆ คือทำไมถึงมอง sell มันยังไม่จบอะทุกคนเว็บมันยังไม่จบ อิมตัวเนี้ยเขายังส่งมาไม่ครบด้วยซ้ำนะคะเขายังส่งมาระยะไม่ครบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ยังคงมองลงค่ะตราบใดที่ไม่ยืนเหนือเส้นนี้ไม่ยืนเหนือไม่คลุมฝั่งเนี้ยได้นะคะอ่ะทีนี้ไปดู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้เป็นยังไง คือ sideway อะทุกคนจริง ๆ ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน side sideway เขา sideway รอ รอข่าววันพุธอะที่สำคัญนะเออเฟด เนาะก็ ลุ้นไป ตอนนี้ก็เก็บใน sideway แต่ที่มานั่งเก็บใน sideway เล่นในทองกันก็เพราะว่าเออ pip value ทองมันเยอะไงถึงจะแค่นี้ แต่เขาก็วิ่งกันแบบเจ็ด ประมาณ เก้าร้อยอะเก้าร้อยถึงพันนะคะ ก็ยังคงมองว่าเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปก็จะกด sell อะเออ จะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ไม่ไม่เล่น buy อะค่ะ จะรอ รอให้น้องแบบ เออถ้าจะ buy ก็คือให้น้องยืนเหนือข้างบนให้ได้ก่อน ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าสาม ตรงนั้นอะยืนให้ได้ ถ้ายืนคลุมก้อนนี้ได้เมื่อไหร่นะเออเปลี่ยนหน้าถึงจะเปลี่ยนหน้าเล่นนะคะ ก็จริงๆก็ประมาณนี้แหละสำหรับทองยังไม่มีอะไรมากนะคะ ยังยังยังคงบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้ย้ำนะ ตรงนี้ไม่ได้ย้ำเมื่อวานเขามาชนแนวนี้ค่ะ ตรงกับเกินคู่นี้นะคะ เป็น V ขึ้นไปด้วยมาชนเสร็จปุ๊บมีเส้น เอ็ม เอ สองร้อย กับ ร้อย อยู่ แล้วเขาก็เก็บดีดขึ้นไปนะ แต่การดีดขึ้นไปก็มันยังไม่ได้คลุมตรงนี้นะคะ แท่งนี้ก็ไม่ได้คลุมไม่ได้คลุม ไม่ใช่ได้ชนะแท่งแดงนี้ลงมาหันแท่งอาจดีดขึ้นไปอีกเนี่ย sideway นะทุกคนประมาณนี้ค่ะ